I never cared much for moonlit skies. I never went back at
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะทุกวันนี้นะคะ ไม่ว่าเราจะไปเที่ยวหรือว่าไปเดินที่ไหนนะคะ เราก็มักจะเห็นคนอ้วนหรือว่าถ้าจะเรียกให้น่ารักขึ้นนิดนึงนะคะ ก็คือคนเจ้าเนื้อค่ะ มากขึ้นนะคะ แต่วันนี้นะคะกู๊ดไม่ได้มาล้อทีเล่นทีจริงเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ แค่มีเรื่องราวมาฝากคุณผู้ชมด้วยความห่วงใยเกี่ยวกับเรื่องของคนอ้วนค่ะ
Ramble through the park, shadow boxing in the dark. Then you
อันที่จริงแล้วนะคะ คนอ้วนก็ดูน่ารักไปอีกแบบหนึ่งนะคะ ยิ่งในช่วงตอนเป็นเด็กนั้นนะคะ ใครที่มีรูปร่างอ้วนท้วนสมบูรณ์ ก็จะมีคนเข้าไปเล่นไปทักอยู่ตลอดเวลาค่ะ เพราะว่าน่ารักน่าชัง แต่ว่าถ้าโตขึ้นมาแล้วความอ้วนยังไม่ลดหรือว่ายังไม่ยุบนะคะ อันนี้ก็น่าเป็นห่วงอยู่พอสมควรเลยล่ะค่ะ เพราะว่าจากสถิติของกระทรวงสาธารณสุขนั้นนะคะ ใน ห้าถึงหก ปีที่ผ่านมานี้ คนไทยมีรอบเอวที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆค่ะ ตอนนี้ทั่วโลกกำลังสนใจในเรื่องการที่คนเรามีอาการเจ็บป่วย ไม่สบายเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จากภาวะโรคอ้วนนะคะ โดยเฉพาะอาการอ้วนลงพุง หรือว่า Metabolic Syndrome ซึ่งก็มีผลมาจากการที่ร่างกายมีการเผาผลาญอาหารผิดจากที่ควรจะเป็นค่ะ และก็มาจากการใช้ชีวิตและพฤติกรรมแบบตามใจปากมากเกินไป โดยเฉพาะในการรับประทานอาหารที่หวานมันรวมถึงการเคลื่อนไหวร่างกายที่สั้นๆ อยู่กับที่นานๆ ไม่ชอบออกกำลังกายร่วมด้วยค่ะ ซึ่งเราก็สามารถตรวจสอบตัวเองได้ง่ายๆ ว่าอยู่ในข่ายที่จะเรียกว่าอ้วนลงพุงหรือยัง นั่นก็คือการลองวัดรอบเอวตัวเองดู ถ้าเป็นผู้ชายก็จะต้องไม่มากกว่า สามสิบสี่ นิ้ว และถ้าเป็นผู้หญิงนะคะ ก็ต้องไม่เกิน สามสิบสอง นิ้วค่ะ เพราะถ้ามากกว่าที่กู๊ดบอกมาแล้ว คุณอยู่ในภาวะลงพุงค่ะซึ่งเสี่ยงต่อการเป็นโรคเบาหวาน โรคความดัน และที่น่ากลัวกว่านะคะ ก็คือโรคหลอดเลือดหัวใจตีบ ซึ่งมีอัตราสูงถึง สาม เท่าของคนทั่วไป รวมถึงอาจมีโรคข้อกระดูกเสื่อม การนอนที่หายใจไม่ทั่วถึงปอดพ่วงไปอีก แน่นอนค่ะว่าโรคต่างๆที่พูดถึงภายหลังอาจจะไม่ทำให้เสียชีวิตได้อย่างเฉียบพลัน แต่ถ้าเกิดภาวะไขมันอุดตันก็ไม่แน่นะคะ ที่เอาเรื่องนี้มาฝากก็ไม่ได้มาขู่นะคะ เอามาฝากด้วยความห่วงใยค่ะ และถ้าคุณผู้ชมหรือว่าคนที่คุณผู้ชมรู้จักอยู่ในภาวะอ้วนลงพุงแล้ว แล้วก็ไม่ต้องตื่นเต้นมากเกินไปค่ะ ก็แค่เริ่มจากการออกกำลังกายทุกวัน วันละสัก สามสิบ นาที งดอาหารพวกแป้ง อาหารหวาน อาหารมัน แล้วก็หันมาทานพวกผักผลไม้แทน แค่นี้ง่ายๆค่ะ ท่องเอาไว้เลยนะคะ ว่าทำอย่างนี้ทุกวัน เดี๋ยวพุงก็จะยุบไปเองค่ะ เรื่องของสุขภาพนั้น ถ้าเราไม่ดูแลตัวเองแล้ว ใครจะมาดูแลได้คะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณสถานที่ที่ Terminal ยี่สิบเอ็ด ค่ะ สวัสดี ค่ะ
You just have to touch my cup. You're my sugar. It's sweet when you stir it up, when I'm taking sips.